นี้ส่วนโดยหลังของวียี่กันยารรยนิ5 8เป็นครั้งที่81สิเอ็้าราชการชนิการกระทรวงุติครรเจ้นาทรยอาสาสมัครวิลามตรวลดูดบุชาร์ดมันดูดบุชาร์มาูชาร์ดาดูดชาร์และจะมีอาบุชาในกและกรจะมีไนทรมแล้วตำรวจมันมีจะมีมีจะมีรายมีจะมีจดจอดในคาสพิจารณาดีกระงุตรรมดึงเจอ जमा जिम तो हुआ होत हो टाइम दे भी सोखा तो दानो दानो निशान में जो पर बंद हो तो सब अपना नहीं बड़ी जा रही है बिना बिना जमा सब जो से माने फोटो पूरी चला मन होता है ये जीता कैसे है ये आवाज है उन्होंने मजा खासा ना तो पूछने देना ध्यान में चाहे सब बिना बड़ी सब समझ में जोड़ा समझता को अच्छा फोटो दा शर्मा में मेरा सच्चा सुन तो सब काम को था करके भी चलो देख लेता था भाई নদকে <laughs> জম্ম วัตถิสีวัตถุบุคคะนันละเมิดสัมปตัวโดยส่วนหนึละเมิดสัมวดส่วนหนึงละสมิดสัมปตัวโดยส่วนหนึงละเมิดสังปตัวโดยส่วนหนึ่งลดสัมปตัยส่วนหนึ่งละเมิดสัมปตัวโดยส่วนนึ่งละเมิดสัมปตัวโดยส่วนงละเมิดัมปตดยส่วนนึ่งละิดัมปตัวโดยส่วนหนึ่งละเมิดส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 ัมปตัวโดยส่วนหนึ่งละเิดสัมป အတိအကျအနေနဲ့ဘုဒ္ဓမြေဇနာမှာ8130လို့ရှင်းနေတဲ့အဲ့ဒီနေရာကအချင်းမြေဇနာအနေနဲ့တခွေမြေဇနာကို8130လို့ရှင်းနေတဲ့ဆုံးမနေတာကအတိအကျအနေနဲ့အညာစပ်မြေဇနာမှာ8130လို့ရှင်းနေတဲ့ဒီဗီဒီယိုကဘာ။ဩရိကျေဘုဇာတိကပါဏမဏတာဘုရားမှာမြေလတ္တနာဖုတ္တဇေနိကတိုင်တောင်းလာမြေလတ္တနာဖုတ္တဇေတိဇာကဆွမ်းနံမြေလတ္တနာဖုတ္တဇေတိဒီထဲကနေ ကလတနံမတနတယောဟောအစမတ်ဝိရှိ။သမတ်ဘူဝိစေတပူတံအန္ဒုယယံဥပနာရုပဝသပဝတံအစမနတယ။ဟိပိတာရေဝိနာတိတံတေအကမုနသတိတရေသမသံဃောမိနံဥတိကတဟိတတိရေတပတု။ဟံတိဒယနာမိသယသုတ္ထံ။အာတိတုတ္ထဇတဝိယံပတိတချနိယုရှိယောလောကန္တောဘေတက်တတ်။จุပဒပာနိယံကေ ਸੰ တိ။ สตวิจิตังปุนาตายนาเมีว่ชนะตายะาุวสุสสุวิสุธตัปิโสภาสามนาเสุทธาภาสาธนังปุญญาติกานะสมมุตตมาพุณธภูตังภูข่าปรมุจนะว่ขาสนะกวัานั้งปูชลิเหสุภัยวังปูชนยังมิพัน่าชิกิญายุปสนิยังสมัยกิเลสัมนาสุทนาสิญญาจักรทารุเฮียาปูลิปัสเสวยานาเนหิจากปิสารังคนิยเมวะปัจัาิตานเดรตนตั้งหาลัจึีัมจนา โฉเชมาจ้าพีศากางปะสานเด็ด่ะตัฐานรปาิจริยาสัาชาตัดปุนเฮนัทศุปฏินัสเวแห่มุติเชนสัาจสาปิสวัติของตูโยเจตธรรมะอนายมหิปมาณคุตโตรูพุตรามิิเสยมายุนียตุสุโาแต่โสปัญิสัยยะยามปยมปิผลตัวทัตุแต่เยรุจิตตัวมาลกาโร บทที่8ดอาลามกาเลสิธิกถาโยชากมาโมหะมัคาตะตัวสัมโตุโตมโตมาราสักสัโนเยโตปะเปสิเขียนไว้ใช้ทำยุมรานังเสยสามีโมกันจานะกันจารีนักกันจากนเจศติศติโมตุสปัจียจามะนาเซนตุทมโมทชัโชโยวิยาตาสัสสุทัสเสสิโรกัสวสุติมักขานิยานิโคธรรมตานัาาลีสตาโมสันดิโกสลโซบุนุทำมังรานังเสยสามีโมหะบาลฮาลังปุายโลกา อีตเเชต่ตุสัพพจะยจาวนาสมิตสัทมัสสินากุตาโคโยโลกัสปาปูปาคเจาสันโตชัยยังชปิโยชกุตาสว่ขาะักรตัวจสภาวะนั่งจะหันมามีุทธันทัศนสมาเจึงอดีตเี่อดขตูสัันเจียจาวนาสมิตุททีิก้าบทเสนมการทหารโมตสมาสินาสมิโตโนโมมันตอุตตะมาธรรมาะสว่ขดตีสิวาลีท่านโม่มารา้วแวิวสุจิสาลีโนโนมา นามูอมาตยาละดัสัตลตนาตยาสัตว์ขอนามูมากะติตสตวสตววตยาสิมูกราลภาวินาวิกาชุวานามูกราลกาาวินาวะที่มุตสุานามูกราติเชียวเชตวะสีบสุหาสุดเอนูกาัสท่จปชนนรัสตนา พสเตหิสพเิวรหัทัศนจารุกดหเตวาเยเชนสนิปตะหวิตทวตังพัฒนาาคีสังัยอาจัะโถจตูนางสุทาวนทนางทวนงเฮตเจ้หัวชอนงโเพราว่าสระเจสุดวิหารลักกีกปีละยสมัยมหาวันนมหาตจาริกุสักินสติัจามติหอพุสัติหสพวะอหันตทัศนจารุกหเตวตาเยปยนสนิปะจังหัิทว่พัฒนาาสััยาจ เยนุนามายาพิยนะว่าเตนุบะสัมเมายาอุปยนวาว่ตสันติเกวิเจคหลพวิเศษยาพิอานาโคเทวตาทิวาเศยาทักปินามาฮาปุริสุสมมิตนาวาคาหะสารลยแป้วสวิมาพานสัมิเชลเอว่าเมวาสุธาเวสุธิเวสุอันตายิตาวัตัวปุรณะตัตุระหังสุอาโกตาเิวตังตังปัริวัติวิายัตาอัธสู

केला चेतो अपन ने पलीता हिना खिना ओन हात जमा मेशाते चलनसी तेसु दारुना चपुमता सुथान तोसु सुने खात एतको बराहिवता हतो सदियेना मला जिए के येके के बिठा मसना बतासी लातेखनी साथी अपाये को बहाजेनु साइड हादिवका या पली पुरे साथी एतको कोवा बिग्रमानतेसी येप्रकारे नप्रकारे थासु सुख जालु गाथु सुथु जासनी पाए ताहुती तथा खातन थासेया पिपन हाचा เยปิเจก็เวเฮสสอติตัมภังนตุสมมาสมุทธาเจสปิพระนตาังอิตามรเยวะเทวตาชนีปฏิจัเฮสุเสยะทัปิไมหังอิตาเยปิเยเววิสันติอนณาคตมัธนังอรหันตุสมมาสมุทธาเจสปิพระวตาังอิตามระเยวะททวตาชนีปฏิาัยเฮสงเสิยะ ဒါပေမဲ့ဟိတလာဟိအတိစေွေသေးသကယနာနာမနိခိတတိစံကိုွေဒီဝကယနာနာမနိခိတတိစံကိုွေကယနာနာမနိတဆူနာတာသရကမနစီပရောဌနာစီသဝိတိခြေဝံင္တတိကိုတေဝခေါဒီခေါယတဘံဇူဟွာအတဝဇာ ရှိခိုးကံလေးကဆိုင်မြတ်ဘုမနတဲ့ဆက်တိုင်းစိတ္တခေရာခံနပိဒါသာဝိန္ဒတောထုစိနဆလဝနလောနဆက සම් ပုဏ္ဟောဝရတမနဆာဇထဘုပနာဆဝိနင်ဂျောပစ္စတ်တစ္စတကတဝါဝနိကပနကပိလဝဓဝိတတောအမတိဆဌံဇဝိဇယေတေဝပယဘိက္ခန္တတေဝရှင်ဘုတေချာပပမကလောဇေတဝါပိဒဝါဘုဒ္ဓစ္စဇာဇနာတေဆံပတုလမုညနာမနုစ pk satama de go sa sa a satatri satang etti sa jana amanu sa namaka so pak te ki na ta ma de kon ki satatha wang dan cha sa paniya va va ketawa na chak ma ta ton na cha yisatha sa sadi satatha cha waka sa waki ta waki sa na mi la te sewa khayak kan ta devisha na ko ye wo ham ki ta ye samik rahi hai no buso satasa satasa jo rakha ma ka rewa ye me to ye de man do na wa do sili no nang nang cha man wo chiti wa na ชาสหัยเหมว่าย่นาดนเอทีมันตทุกทีมันโตนว่ตัวเศรษนั้นตมันอมนทสตกีฬาที่สหัยย่ขนาันตวนีโน่ที่มันตุกทมันโตนวตัวมรมนอายไม่ข้มมืออนจเป็นยัสสหัยย่ขานั้นเลยนมันตุกทมันโตนวตัวเศ เรามนานกามงี <tra> ่นางทำจริงว่านางโดยสาริราปจสตายกพนัลที่มันตัตมัววันินม่มานานกามงด้วงจียว่านางคุณพิรชก็คเวตุลาิวิสนางพินยนางสตาสหัสสนากังพิรุปีคุณพิราชก็คศรัทธาชนมิวนาอุลิมันจริสชาภสตินทปชาช่สบุญจะิาา ตะคินาจาริสาราชาวิรุฬหุตสัจติคุณาชนาทิวติมาราชชโสปุตปิตัโโยนมนาบะระบลายิี่มันตเตมรุนวันตันสิณนงมดณันาิกยมุนวิังสมเด็จมาัชมนาจาริสาราชาวิรุปปสัติะคานาทิวตมาราชชนโสปุตตะปิตสังโโยนมนาะระบลายิี่มันตัวชตมบรนณวันนสินมดณวันอาทิตยมุนวินังสเด็มาปุตตะันจาริสานราชวิรุฬหุ ก็จะปิดกระแสพาวเวอรทำให้ด้านมาลยที่มัตัวนี้ต็มตัวแลวันตัวนี้จะสีโหมดทั้งนันี่เ็นบุญยังสมถิยังปุริมาที่ฉันแล้วแต่ละทุกอ่างก็รู้หากคุณจะใช้เงินก็รู้บองคุเลยแต่ละทีจะต้องดูต็มหัวใจสมันแ่จะต้องดูที่สถานทัพดัมาน่าดัชนีเกี่วกับโลกท้งวิทย์และเทคโนโลยีภาษาอาคูวันจะมีกาสถาบันยาวเรียนตัวเองโดยที่หุทนจะลงด้วกันสถานที่นั้นก็มาเซตถูกใจกันมาทุกที่ก็หุ้นจะปานยังโภงประมาณหุ้นจะที่ม ้าพูดเป็จะสีห์ขุติวันที่บุทธศุกร์และสายกิจเนจรราชานุปันธ์ทางพระสหราชชุพีมรดนาคและมุกขุนเจ้าจิวณังอาตมคุณอาวสานานทวีสลาสหัสชาติกรรมอาลัสตาอาคุปปายาสหยาติพิยมืองนทัลลาถาจาย์คุณอาชินุเวลาวนรมานาคสดวายคชวินิวันนันยเยนะคะราชีสหัสสหันติคิดพาชิชาบกิวิสุทธเจ้าผู้เวหาพยาสต์ิวนัมชาคิตลาสุปปนาอติ เจสานังอภัยยันตาทานะคะราชานะมัสสุปปนาตุเขมรมากสุปุตาสันนิหาหิวจาริปาวะหันตานะคะสุปันนาชาะมากสุปปตาชิตาวชิระเถนะสัมมุตตาสุลาสิตาพตาลุวาสาวาสิตเตมโตวิสสิโนกาละกัญชามาชนาสุราทานะเวตสาวิปจิตติสุทิเตจจปาหาราทุน้ำโมชิสาหิซาตัญจะเวปุตานยางทับเพลวจะนามาการสันนิ ตั้วพริเสด็จนางข้าละัฒนาปกมุงสะม้ดทานิพันเตนิภุนสุิวนังอปจัเทวปวีจัเตโชวายุตะคมวันวันนเทวสมมจยัสาสะสะหะเมตตากิกาุริเทวาัสิโนทัศเจตเะสารกายาจพิเวนุนงมัตุิตมัตุวนาัสสิมวนาิามุสงนา เวทุตจาริวสาฮาลิชาสมาจารุเลยยานมาจารัสุปนิสัตถิวจารธรรมภูมิโลกิตาสุยาสุปนิสัตถิวสุยามะภูโลกิตานะคะธานิวโลกิตวังอาภูมิลาวะฮักการวาสุนังวาสโบรเซตโตสโบรลาเวนตโตแทสิติทัสทะกาอิยาซาปินานิวโนบินิมันโตชิตเตมันตุงนะวันทุนชาชินุโมธรรมนันโกเพรฮันสมิงมันหังอาต้าภูชาภูเทวชาลามาคิสิคาลิวอาริทภะการเจริญชาจารุมา जनावन नसह धर्ममाचार्य दु ते चचा चानि शकासु नैय नचारा अपुवासाउने माने सिनौटा चेतेत सढाका यासकेना नवनो अंतिम जति तिम तवना तव सिनौ मोरेन मन अभिपन मने संग्दिगना आउनु मत्समानो हसमानो मानु सामजता मकीता बति छका खुलो प्रमाणो बुजु जिकाको हालो अथवा हिले चबो हितेवा सिनो परखा परखा आफुलाई र सिनो चेतेत सढाका यासकेना न ตุติจิตมันตัวนะวนตัวจะเสียมูลและมนาพิกรรมูลพุทธังสิ่งที่มันนสุขการกุลมหาุนาอาภูเวตนะสัชหะโอทใไตหะพมุขาอาภูเทววิจักขนาสาทามัตตาหานะคะชามิศกาจะกัญญาสิโนธนัญญาค่ะปัโนอยูทีสาธุสติทัศเตรัสารกาญยสเพนารเวนุอิทิมันตุจุติมันตัวนะวันตัวจะสียนมูละมนาิกรรมูลทธังสิ่งทีมันนเขมิตาตุลิตายังอากตรกาจยาสัส สิมะสัมพิตตาคาลามะเจดาจูจนะมาจาเสวานิมันนาติโนอังโปอะตะปะกะละมิตาขะจะติเตสะระกายาจะปินะนันตะวันนีโนเหมีดุสติเมตะโณมะตุวาจะจินโนวะนะดิแกวะเยนตินะขะจะติเตจวาณิกะยะจะปินะนันตะวันนีโนมะโมเรนะมันวะเยนะขะตุเรเจนะสติสติสติสัสสะหะ ปาวุธชาติมัคิรังโอคติมนาณนาสวังท่าเขมมคตะลังนาคังจันทวังอาเสตตาติตังสุธรรมะปรมัตโุกะตุตตาอิติมาตุสหะชันนังปูมารุติโสจารสุภะกัญญามนังสหัสพามาโลกปนังมหาธรรมาทิทิทัติอุปปันโนจุติมโนพิสัมมาปายโยยัสจุโถทัสเศธาอิสระอาปูปจีกาวะสาวะทินโนเตสันจามาชตวามหาโตวันโต เจจจสเพกเกจเจสันเทียวเจคภมาเกมาราศนาเปกามิปัสสะกันหาสัวัติยังเอตคะันธาทพันธาะลาเกนาพันธามะมัตุโสมัตาปาริวาเรธาบางูหมุทิคิทธะโกธิเิติธะมหาเศนกันหาเศนาเปชยิปานินาตรามาหัจจสรังตัตะวันเฮระวังยะถาปุสภูมิหานัยทุกวิชุปูตถาสุปจุทาวรติสัตจจะสังเศ တ ञ्च စပံယေယောဗုမာကျမသတောမန္တေသထာဇောဝိစယေဟိတေမနသိနာ विकੰ တေဝိစနတ္ထေဝေယျာကတောသုဝန္တေသာသနာံယိတာမကိပကမ္မေဇယောရှင်ယုန်သပေဝိသိတိဝိသိတသဟမ္မာအာရတတယေသဇိနောမောတေသာဟောတေဟိသာဝကတေဇနေသုတတိ Bodhisattva Bodhisattva Mangkala Sutdang. Asewana Japaranang Bantitanan Japewana Bhujaya Japuya Nang Etemangkuna ภาหูสัจจัญาสิปัญจายวไนยุจิปตุสภาสิใจวะวะจังุมมังมาตักิภุชายนางอุตตาราสสะหัวนะกูลาจกัมใจมุตมังทานัจะธรรมะจริญญาจรตาการานัสังฆหัวนาวชานิฆมณีตังมุมังอาลติเวตีปะปามาชพนาสังเกโมตปามาโทจะทรมีสุตัณมุตมังคาลวุจานิวตุจะสายกุติกักนุตาเอกาเลนะธรรมะสาวนางเอตมังคุณมัง ัตจะโสวจะสัตตาสัมานะทัสนังการีนัธรรมสักชัยดำพุมังตาปุจจภามาจจรจยดียริยสัจจะนัสสนิพานัสกจะเอตมังคุยมังกรตสสลุปัตถมหิจิตังยัสสติทาโสกังเรชเกมังหิตธรูมังเอตตาทิสานิกตวาสักพัฒมาปราชิตาสักพัฒโสิังขฉันติดันเจสองวกมจังมติ เจสิบอยสุดดัตนกริยังกินจีวิธาวาวังวาสเกสวายังนาวนานินตันโามันติอจิตาถากเตนะอิทามิเทนะนาวิตังเิเจนะสจนะสุวติหุตุขยังวิละค้าอมตะนาวินตังยะชัยคมุนีสะสะไมหิตโตนาเตนะธรมีนาสมันิปินทีอิทามปินามีนิตังเอเตนะสจีนะสุวติหุตุยังพุทธสทุกะลิวนาจิสุจินสมาธิมานังตาิปัญญามังหสมาธินาเตนะสมุนวิชติ มีทัรมปีธรรมีแล้วมณีตังเอตินะสเินะสวัสดิที่หนุโตเยปุกะละอัฏฐะสตาปัสสะจัตตาลิเอตานิยุปานิโหติเตทัตเข็เนยะสุขตาสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปกรนีจรรมปีสัจเจวนิตังเอเจนะสัจเจนะสวัสดิ์ที่หนุโตเยปุปายุตตามานะสาธาเพนะนิกามิโนโคตมัสสะนามิเตปฏิปตา อัตมะตังขัหาลัทธายุทานิพุตติปุชฌามานาอิทธปิสังเกตในตังเอตินัสเชจีนัสวัติหลวงตุขีนัเปื่นานนวังนัททิสังขาวังวิรัตตจิตตายติเกมิชเมิเตกนขีนาพิชายุธินชันานิพันติกีลายาทยยมปฏิโปวัธปิสังเกตในตังเอตินัสเชจีนัสวัติหลวงตุ บทที่สิบสามบุวยธรรมบุสหัสวร์อัตตาฮาวิชิตังสยูยจจจังอินราปชาอัตตาทันตจัพปุตตาสิจังสัญญาตจัลรนโอมีวะเทวนาคันทภูโณมะรุษาภูมินาชิตังเอาปะชิตังกันยะราตถารุปัสสัญโยมบทที่สิบสบุวยเกปุตตาสูตรภาสิตามิตังเอเตนะุควตาชนตาปัสตาอรหัตสะมาสุพุทเทนะเอตตตูหิมาอนุสาวีนามาปรมปะ สัพพะทนะมาตากะเหตุตุมานะยะคะเินะมาอาการรับบาริสติวิลารับาลิวิตตเกนะมาจิชิในชาติขติยามาลาลุปะตยามาสัมมาโนโนขะลุยะถาตุมีให้อัตนาวชยนใยะถาอิเมธมาหุสลาอิเมธมาสวัสดอิเมธมาิบูรหิตาอิเมธมาสมาตะสัมมาทินะตาและทุกขะแะสังวันที่อาตุมห ปราชายะธาตุมอัตนาวชิรยถาอิมิธรม่ปเจอิมิธรมาสาวชอิมิธรมมิปัสถยิมิธรรมาสมาตสมาธินาสมาธินาอิตายสุภายะสวทันติอาตุมีเหตุปัสสัมปชาวิหรอธา

ในชีวมนุษปาโรติปุญังธรรมโนหเวระขัตติธรรมจารีธรรมโนาสุทินโนสุขานาวหาติเอสานิสังสุธรรมีสุนเนนาทุกติจรีธรรมจารีสัพเพสังคารานิจติยถาเป็นรังขัจติภินทิตุเพสัมมิโสุทิยาสัพเพสังคารานุขัตติยถาเป็นรักขัตติภินทิตุเพสัมมิโคสุทิยาสัพเพธรรมานุจติยถาเป็นรักขัตติภินทิตุเพสัมมิโคสุทิยา ที่สิบบูโสดาปันะกาดุบปนะกถานะมิเกตุติยามุตติกาเอตัญญายาเมธาวินากันเหยียปังพระหุงวิสานังยัติปัตตานิวานิจามาังมุขเจตายนิมลุสาวิยัติตานิตังโพสาังเกตังยนตตาสุตมานตตสมาระมาสมาิภะวุตติโยจจงพุทันจะตังมันจะสังคันจัดสาวัโตจัดตานิสัตจานิสังมััญญาายะจจติ ขายทุกข้าศึกทงทุกข้จรติการมังอาลียังจะถางกิจกานทุกผุปปศนางขามินาเอตังปศนังกินนางเอต่ังมาตสกเต่งสมักมาสุบุตรตามมจตีบดสวนคับเทกรตะกะถา ปฏิตานานาวาคามันเนี่ยนับปะธิการเขียนาตารุกคนไม่ในสิ่งรุกไปแล้คม้หัวสิ่งยังมาไม่ถึงยะน,น,นาปิการนันนาปัตตาจจะนา,าตังสิ่งใดรุกไปแล้วสิ่งนัเป็นอะไรไปนนแล้วสิ่งามาไม่ถึงไปแลวนัไม่นานานไปถปัจจุปันน้จจะโยธรรมกตถะจะทำโยปัสสติาาอ,อ,า,า,อาศังเาสังปัทานาอุวาเยผู้คนใดเห็นใจทำบุบัไไไน,ไน,นไม่งนแงไม่คนแค่ในธรรมนั้ได้บุคคนนั้นทุกเจริญนั้นไม่นาให้พุทโธเห็ อัจเฉวากิจจามัตตังปังโคชะสัญญานังสุเวคุณทั้งความเพียรในวันนี้และเราจะได้รับความตั้งใจในวันนี้นะหิโนสังฆะลัตเตนะมหาเจนะนะวจุนาตพพังทะปิงเกมัจจุราชบุญนิสัยในยะนะเรื่องมีกระมังไหนเอวังวิหารีมัตตะปินอะโหรัตตะมะติตังตังวิภัตติกะระโตที่สัตวะอัจฉิคะเตมุนิติ ธมนีผู้สม,มุบร่วมเรียกผู้มีปกติอย่างนี้มีความเห็นไม่เกแก่ทำความบริสุะกันคืนนั้นและว,ว่าผูมา้มีราทิรมิเชลยด้วยการละคารชี้นีแลบทที่สิบทสวดพินฮัทเจเวขณะตาถฐาชลาทธรรมมหิชราง ah e, านาดิตาเราไม่ต้องแก่เป็นธรรมดาจะร่วมคนต้องแก่เป็นไม่ได้ พยาิทั้มโมหิพยาทินานิตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงคนไข้ไม่ได้เวลานานทั้งโมหิเวลานานาิตาเรามีความเจ็บตายเป็นธรรมดาจะร่วงคงตายไม่ได้สเพหิเมยีเยหิมะนาพีหินานาโวินาโวเราจะเรายนเรื่ต่างเร่องแล้วมาาจากของจะริยนใจทั้งหลายทั้งปวงกรมาักุุญหิกรรมทายาลูกกรรมยุนิกรรมพันธุกรรมาปฏิสนาเรามีกรรมฐานของตนมีกรรมานหัวผลมีกรมานการุตามเน กรรมนิพมุนทายสัยยังกรรมมันมกริสายนิกระนัวะงวาปาปะอรวาตาชาไทยยา,า,ยาทางมิสานิเราทำกรรมใดไว้เป็นตุหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายแยกรดต้งองเล่าผลของการเสบไปเอวองอเมย์อาภินหาปชาวิกิจจพังร้องไห้คนไม่ได้อยูอย่นนควันเทวด บี่สิบก้าสวเทวเจ้าอยู่นาคถาุกจ้าเนรุภุเขาจะปิตาจเนพะยาสุกปจวิสุกาสุทุสัพเพปายนิโนเยจาวตาจะอเมเหสัมพันธ์สังปุญญสัมกทังสัพเพทิวันมุขันตุสัมภัสติชยาทานังท่าุตุสัตยาสีลังคาจฉาจุเทวตาแล้การตุสัพพทาภาวนาพิรตาหูตุภาฉันตุเทวตาภตาสัพเพพุธามระปตาเจงะกานังจะยังพลังอรหันตานันจาดีเชน ที่ยี่สิบวันสุเทวะปฏิทานาคาถาเทวะพันมยังปฏิทานาคาถาโยคนามัิสียาเทวะตาสันติวิหารวาสิเมทูปเปตตเลโพธิตะลีตะหิตาหีตาธรรมมาเทีนโยคณาจุปุชิตาสุถึงกรุนนาเจตห์มหามัทะเลเทนะจะมาชานาวิกาจะเป็นูาลามิกาธนาปะกิวัสการามาจติสานิกามาเจสราสัปปานาคุตตาสุกิตาตุเตชะราบุชาเอเปิจจะอันดสมาวา ສັງເສດທາຊາການທາໂບະປະຕິການນິຈາຕັງທັມจະວະລັງປະຕິຈຕະເຊະເສເພປິອຸປະຊາການໂຕສັກຂະຍັງທາດໂຕຈິຍັງສະຕັງທັມໂທັມະທານາຈະພຸພະລາຊະມັກຊະສັງໂພໂຕສະມະພົວອັດຖາຍະຈາຍາຍະຈະອັນແຫແະພັນຕຸທັມມສັດທະມູັບເພພິທມຈາລນອຸສັບນະຍມອະຸປະວິິເຕ บทที่2ีสบสวดสานปธิธานคถาหายมยปฏิธานคถายนันประเสุญญสิธานิตัสสัยางกายนิตเเนตีสัจาโนหุตุสัพการันตาปานามกาเยปิตาคุณาวันตาจไมิหวัตจโยริจามีจายติถาวาอันเยมาชตาเวโนสัตตาสิงธติโกสมินเตภุมาตยุหักาปจจกจโร ปเจกะจตุโกาลาสาสนวรรณท้าวเฮาเวียยาธิปดิชานามีอนุโมทันตุเตสยังยาจีมานะมะชังนันติเทวะจีสังนุวิชายุ่งมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสัพเพสัตตาสตาหุนตุอเวลสุขาชิวโนเกนับพัฒนจักปัปปุตเตสัสสาเชียตังสุภา พอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีความงานจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญเขาจะได้ทำอย่านี้แต่บุญนี้ก็จได้ทำได้ผู้ชนดเป็นผู้าผู้มีผู้มีมาดาบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่กุมเจ้าได้เห็นหแม้ไม่ได้เห็นและสัท้งหลายอื่นนี้เป็นการแนมีเวรกตั้งอยู่ในโลกเในบุญิาเินในกลสีมีขันหาและขันยมีและขันชีท่องเที่ยอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่จะลดและเช้ากันให้มบูดณ์พระพเจ้าแล้ว ขอเชิญลานะัยมาทนาทาเองเถิดก็เชิญเลยี่ยมไม่ทรบบบาบคณะจงุวพระเจ้าี้ขอททเท้าของจริงๆด้วยค่ะพเหตุผนรบูรณาบุญหลายที่พรเจ้าให้แล้วขอสัตทั้งปูดทังมีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแล้วจนถึงทางเกษมเถิบถดบอกข้อหน่งขอเหล่าน้นต้องสังเกเถิดหนูหนูภาพเห็นชัดจนถานวัฒเห่งความเพีนรและสง่างามการบูชาและตายด้วยการสด สวยใสยาบัวสดบนะสุปปรผลิตและพระถาาหลรานี้ขอความสุขสวัสดีจงเปิดมีแก่ข้าเจ้าขอคุณจะุกพาทั้งวงขอข้าพเจ้าเจริญทุงรืะทางธรรมขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดมโมทนาในการสวยย่บัวล้งมะเ่านี้เมื่อนมโมทนาแล้วปุณละเมอพรให้แก่ข้าพเจ้าและผูุฒุปนิคร์นั้นบริพนธพิาศโดยมีสมยามสังบวชวนบวชวนมีเวทไดหายจะเบาจะวันทุ่มทุ่ทั้งหลายที่สามสิ่ช่างเป็นที่พันไม้เจ้าซานนาโขอจงเปลี่ยนด้ เราก็ถ่ารร่างต่างเขาต้องสำร็จสักที่ประกอบเขาเ